พร้อมแคชเงินพร้อมใช้ สินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่ต้องค้ำประกันจาก อีซูซุลิสซิ่ง สำหรับคนที่เคยเป็นลูกค้าของ อีซูซุลิสซิ่ง หรือถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อรถผ่อนจาก อีซูซุลิสซิ่ง เนี่ยดูคลิปนี้ไว้เพิ่มเติมก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับคุณสามารถเข้าไปดูในเว็บ bot.or.th หรือเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยได้เลยนะโดยพร้อมแคชหรือเงินพร้อมใช้เนี่ยเป็นสินเชื่อจาก อีซูซุลิสซิ่ง ให้ลูกค้า อีซูซุลิสซิ่ง นะครับสรุปง่ายๆเลยแล้วกันคือคุณต้องเคยซื้อรถกระบะรถบรรทุก อีซูซุ มาก่อนและเคยมีประวัติการผ่อนด้วยและผมคิดว่าเราต้องไม่เสียประวัติในการผ่อนด้วยนะครับถึงจะมีสิทธิ์เข้าถึงสินเชื่อพร้อมแคชเงินพร้อมใช้ได้นะครับโดยรายละเอียดที่เขาแจ้งไว้นะสินเชื่อพิเศษสำหรับลูกค้าตรีเพชรอีซูซุลิสซิ่งอาชีพพนักงานประจำอายุงานตั้งแต่1ปีขึ้นไปอายุผู้สมัครอยู่ระหว่าง 25-55 ปีไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือบุคคลค้ำประกันคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกอายุสัญญาขั้นต่ำ6เดือนและสูงสุด36เดือนอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 24% ต่อปีนะครับเอกสารการขอสินเชื่อเนี่ยก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือนล่าสุดหรือหนังสือรับรองเงินเดือนอายุไม่เกิน1เดือนหรือหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายใบทวี50เอกสารรายได้เดินบัญชีย้อนหลัง6เดือนนะครับใครสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสินเชื่อตัวนี้นะสามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับตามนี้เลยแต่บอกไว้ก่อนเลยนะมิจฉาชีพเนี่ยเขาชอบอ้างสินเชื่อของจริงที่มันมีอยู่จริงเนี่ยแหละครับเพราะมันหลอกง่ายกว่าสินเชื่อของจริงไม่มีการโอนเงินก่อนจ่ายเงินก่อนโดยเด็ดขาดถ้าเกิดว่ามีค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาจะหักในเงินที่คุณกู้ผ่านเท่านั้นจะไม่มีการมาจ่ายก่อนและกรณีต้องชำระเงินเนี่ยต้องชำระเงินในนามของบริษัทเท่านั้นไม่มีชำระเข้านายนางนางสาวหรือใครก็ไม่รู้โดยเด็ดขาดนะครับจำไว้เลยนะและสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับลองไปดูคำถามที่พบบ่อยดูก็ได้นะครับผมรวมคำถามที่พบบ่อยๆเนี่ยตอบเป็นคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะกรณีคุณเจอมิจฉาชีพนะครับลองติดต่อทางนี้ดูนะแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะป้องกันไว้อย่าโอนเงินก่อนอ่ะดีที่สุดนะเพราะว่าเงินที่โอนไปแล้วเนี่ยโอกาสจะได้คืนเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับใครพลาดไปแล้วเนี่ยก็จำไว้เป็นบทเรียนเลยนะและอย่าลืมไปบอกคนอื่นด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องโอนเงินก่อนเนี่ยคุณกำลังเจอมิจฉาชีพนะครับรีไฟแนนซ์บ้านรีไฟแนนซ์รถไม่ต้องปวดหัวนะครับมีคนช่วยจัดการให้ตามเรื่องให้ทำให้ทุกอย่างเลยรวมถึงหาธนาคารที่ดอกเบี้ยต่ำที่สุดสำหรับคุณด้วยนะครับคุ้มมากๆเลยนะรีฟินลงทะเบียนที่เว็บไซต์นี้ได้เลยมีคนทำเรื่องให้ฟรีเอมันนี่กดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับเป็นบัตรกดเงินสดรายได้ 5,000 บาทเนี่ยก็มีสิทธิ์นะแต่สำคัญคือต้องมีสลิปเงินเดือนรับเงินสดก็ได้ทำงานแค่เดือนเดียวก็ได้นะครับยังไงก็กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนี้เลยนะครับก็ไงก็ขอให้กู้ผ่านแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยไม่เจอปัญหาเรื่องเงินอีกเลยนะครับนะก็โชคดีนะครับบ๊ายบาย